สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News ประจำวันที่ 15 มกราคม 2026 ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่น่าจะอยู่ในใจนักลงทุนทุกคนตอนนี้เลย คือสัญญาณจากธนาคารกลางสหรัฐหรือ FED ที่ออกมาหลายเสียงเหลือเกิน เรามาลองแกะไปพร้อมๆ กันดีกว่าครับว่า ตกลงแล้วใจกลางของเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่
ใช่เลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เสียงเดียวนะคะ แต่เหมือนเป็นแบบว่าวงออร์เคสตราเลย ที่แต่ละคนก็เล่นคนละโน้ต แต่ถ้าฟังดีๆ จะเห็นว่ามันมีทำนองหลักอยู่ ซึ่งทำนองที่ว่าเนี่ยแหละค่ะ ที่สำคัญกับตลาดคริปโตอย่างเราๆมาก
โอเคงั้นเรามาเริ่มที่ภาพใหญ่ที่สุดก่อนเลย ทุกเสียงที่ออกมาไม่ว่าจะแรงหรือเบา ดูเหมือนจะไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยคือ ดอกเบี้ยกำลังจะลง
อืม ใช่ค่ะ
ตอนนี้คำถามในตลาดเลยไม่ใช่ว่าจะลดหรือไม่ลดแล้ว แต่กลายเป็นว่าจะลดเมื่อไหร่ ลดแรงแค่ไหน แล้วก็ที่สำคัญคือ จะลดด้วยเหตุผลอะไร
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญเลยนะ จากปีที่แล้วที่เราลุ้นกันว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีกกี่ครั้ง
ลุ้นกันทุกเดือนเลย
รับรู้แล้วว่าเกมเปลี่ยน และกำลังจะเข้าสู่โหมดผ่อนคลายนโยบาย
ทีนี้ในบรรดาเสียงทั้งหมด มีอยู่เสียงหนึ่งที่ดังแล้วก็แรงกว่าใครเพื่อนเลย มาจากคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์หนึ่งในผู้ว่าการ FED ที่ใช้คำว่าจำเป็น ต้องลดดอกเบี้ยลงมารวมๆถึง 150 basis point
อือหือ1.5%เลยนะคะ
ใช่ครับ 1.5%ภายในปีนี้เลย อันนี้ถือว่าแรงมากนะครับ
แรงมาก ๆ ค่ะ นี่คือมุมมองของสายพีราบ หรือ dovish เต็มตัวเลย คือคำว่าสายพีราบก็คือกลุ่มที่เน้นนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ การที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงกล้าออกมาพูดตัวเลขที่แรงขนาดนี้เนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณว่า FED อาจจะไม่ได้กังวลเรื่องเงินเฟ้อเป็นอันดับแรกอีกต่อไปแล้ว
แต่เริ่มมองไปที่เรื่องอื่นแทน
ใช่ค่ะ อาจจะมองไปที่การประคองเศรษฐกิจ หรืออาจจะมีเป้าหมายอื่นซ่อนอยู่
ไอเดียใหม่ว่า แค่การผ่อนคลายกฎระเบียบในภาคธุรกิจก็สามารถช่วยลดแรงกดดันเงินเฟ้อได้
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมาก
ได้ถึง 0.5%ต่อปีเลยนะ ซึ่งนี่เป็นเหตุผลในการลดดอกเบี้ยที่เราไม่ค่อยได้ยินกันบ่อย
ประเด็นนี้คือหัวใจเลยค่ะ เพราะในอดีตเนี่ย FED จะลดดอกเบี้ยก็ต่อเมื่อเศรษฐกิจกำลังจะพัง แต่แนวคิดนี้มันคือการบอกว่าเราสามารถลดดอกเบี้ยได้นะ โดยที่เศรษฐกิจไม่จำเป็นต้องพังก่อน
อ๋อ เพราะต้นทุนในระบบมันลดลงจากปัจจัยอื่น
ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง มันอาจจะสร้างสภาวะที่เรียกว่า Goldilocks scenario รูปแบบใหม่ ให้กับสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตเลย คือเศรษฐกิจไม่ต้องพัง แต่สภาพคล่องในระบบกลับจะเพิ่มขึ้น
ครับ แน่นอนว่าพอพูดถึง FED ก็หนีไม่พ้นเรื่องการเมือง เราได้ยินนิวคัชคารีพยายามออกมาขีดเส้นแบ่งชัดๆ